สวัสดีครับสวัสดีครับพินดีที่เจอวันมื้อนี้ผมพีน่าเป็นพิธีกรไม่ใช่ไม่ใพิธีกรเป็นไวให้ผมมากนะฮะผมแฝงไม่ทันนะฮะมื้อนี้จะมาเป็นพิธีกรไม่ใช่ผู้วมือนี้วันนี้นะเราจะมา ลิลีก่อนนะฮะมบุติดฟังเสียงนะฟังเสียงหอมมากหอมมากแลวัสดีครับผมมวมากำลังใจนะครับคุณนี่ก็คิเป็นแฉกรับเชิญของเรานะนายบอกบอกอะไรนะไม่บอกบอกยังผมชื่อนายไม่บอกบอกไม่ได้นะแล้ววันนี้เราก็จะไปลายตำผีกันนะฮะที่ไหนอ่ะที่นี่ที่ไหนมีเล่าประวัติมาฮะผมคคลไม่ไปครับ ก็บอต้องไปสิฮะบ้านผมับแต่ผมทองเ้างข้างหลังม้าเฮ้ยอยากไปอยากไปเอ้ยถ่ายิทำไมนี่นะฮะสถานที่ของเราอันนี้ก็เป็นแขรับเติอนะพี่เฮ้ยนจีบบอตรงสี่แล้วว่า ก็ต่อไปเนี่ยทางนี้ตัวไหทางนี้ไูมันเลยไปดูมาเลยอะเดี๋ยวบังนะครับที่นี่ที่นี่บังบอมมี่บิังก้อนไปบังเราไปไปทางข้างหน้าทางข้างหน้าทางหน้า ไปข้างหน้าเนี่ยมีปลาไปเย็ดม yeah, like ันมันเหมือนมีแตง้ำอ่างอ่ะไใ้กำคืนดีว้าวไม่มีดวงใจอยู่ตรงนกยังคงเก่าไปโอ้คงมีเลือดมาพูดหนิเมยเฮ้ยมันตวยังสองีัว ้บักคำน้อยโน่นนี่นามเนนานรแม่มูแมหูนม่ันมองมาเห็นมึงไปใจบ้าตูนเบ้งตูไ้เตี้ยวเป็นกับยู

ปตูอีกทีแค่เนี้ยก็ได้แล้วนะเว้ยไอ้เัี้ยเราต้องเห็นตัวนี้เยี่ยมขึ้นไม่ตื่นเตเลยแม่กครอออ่ใ่ยั้นน่อแล้วเลี้ยงเนี้ยคือสนามบอแล้วเฮ้ยนี่ออเ นี่ขาบตรงนี้ดินี่วะน้ำแตกเบิกนี่สิมาน้ำโอ้ยไปที่เลยไม่ได้อะ ABC เถอะเอ้ยกูอยากจะไปกลางวันนี้ไม่เห็นไปเออเฮียตัวมึงกับเวลากูจะไปแล้วก็กลับเบิกสังเนี้แต่ครั้งนี้เปล่าไปเลยไอ้เหี้ยอะไรเติมน้ำมันไม่มีน้ำมันน้ำมันเติมนี่อะ นีอยู่สิบสิบเจ็ดบาทใครออกสามบาทอะมีสิบบาทเออพอพอพอแอมก็มีตั่งของัอยตาจะออกเ็บไปทำเงินโอ้ีอยขอยหอย้อกกดเนี่ยตัวนี้และตัวนี้ละ